ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมรอหลวงปู่มหาตุ่มนะคะได้
ทั้งสามโลกเลย มนุษย์ สวรรค์ แล้วก็บาดาล
เมตตาบารมีค่ะผูกด้ายสาย
นะ
ครับ
เอาเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเข้ามาได้เลย
สิญจน์นะคะเป็นมหามงคลแล้วก็จะ เวียนรอบนะคะพระอุรังคธาตุเดินรอบพระอุรังคธาตุเนี่ยค่ะในการห่มผ้าพระธาตุถ้าเราเอาในความเชื่อนะคะเหมือนเราได้ใกล้ชิดในบวรพระพุทธศาสนาหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็เป็นสิริมงคลให้ชีวิตเราเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะอยู่ในร่มกาสาวพัก
ลานันทาหรือ มคต หลวงปู่มหาวิทยาลัยนะที่เรียน มคตหรือ ลานันทาผมเคยเรียนแต่ไม่จบ อานันทาผมเคยเรียนท่าน
ของบวรพระพุทธศาสนานั่นเอง
ผมเคยเรียนนะ
แล้วสืบเนื่องกับเจ็ดสตานาคราช
ค่ะ
เคยเดิน
ด้วย
ถูกต้องค่ะเรา
ผ่านนะ
ซึ่งโอ้โห
ก็อยู่ใกล้ชิดนาคราช
โดยในช่วงบ่ายก็ได้เดินทางมากันที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม เพื่อร่วมกันทำพิธีห่มผ้าพระธาตุและบวงสรวงองค์พญานาคทั้ง 4 ตระกูล ต่อหน้าองค์พระธาตุนำโดยหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย เกจิดังแห่งภาคอีสาน ที่เหล่าลูกศิษย์ให้สมญานามว่าเป็นเทวดาเดินดิน เป็นประธานในการทำพิธีในครั้งนี้
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตา
หลัง